One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า ทักทายกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นตุ๊กตาหน้ารถจ้า ทุกคนค่ะ พักผ่อนกันนะคะ วันหยุดค่ะ สำหรับตัวเองกับพ่อใหญ่วันนี้ก็กำลังเดินทางกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะ จะไปบ้านน้องสาวของพ่อใหญ่ค่ะ วันนี้เขาจัดงานวันเกิดรวมกันทั้งน้องทั้งแฟนเขาด้วยนะคะ ติดกับเขตแดนทางเบลเยียมนู่นแหละค่ะ จะใช้เวลาเดินทางเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งก็ว่าได้นะคะ เราบ้านไกลนิดหนึ่งไปจากทางภาคตะวันออกไปถึงตอนเหนือก็ว่าได้ค่ะ ติดเขตประเทศเบลเยียมนะคะ อาจจะมีแวะตามเมืองนู้นนี่ พาทุกคนได้ชมกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ชีพจรลงเท้าค่ะ ชีวิตคือการเดินทางนะคะ ช่วงอากาศร้อนอากาศดีของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เทศกาลยามพี่น้องกันนะคะ วันเกิดคนนู้นวันเกิดคนนี้ตี ครอบครัวพ่อใหญ่ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเดินสายกันก็ว่าได้นะคะสำหรับของขวัญวันเกิดวันนี้โตโต้เขาได้ช็อกโกแลตกล่องใหญ่ไปกล่องหนึ่งนะคะ ตอนน้องสาวมาอาทิตย์ก่อนนู้นก็เขาก็ดอกไม้มาอะไรมากัน ก็คือของขวัญก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่แต่การได้เจอกันนะคะสำคัญของเขาพอได้คุยกันบ้างนะคะ ถ้าช่วงฤดูหนาวหรือว่าช่วงคริสต์มาสโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ไม่อยู่ค่ะ ไปอยู่ทางเมืองไทยนู้นสำหรับช่วงนี้ก็แฟนก็เกษียณแล้วเรียบร้อยไปไทยทีหนึ่งก็ไป2 เดือน3 เดือนนะคะ แต่ก่อนไป2-3 อาทิตย์เพราะว่าต่างคนต่างทำงานโตโต้ก็ทำงานเต็มพ่อใหญ่ก็ทำงานเต็มก็ไปได้น้อยนะคะ ช่วงนี้แกเกษียณโตโต้ก็ไม่ได้ทำงานประจำก็เลยเดินทางก็ได้นานหน่อย ไปที่ไหนได้เที่ยวตรงไหนในบ้านนอกบ้านก็จะได้เห็นกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้มาทักทายวันหยุดกัน อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถนนหนทางของประเทศฮอลแลนด์นิดนึงค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นทางด่วนกันแล้วจ้า เดินทางไปด้วยกันนะคะ วันอาทิตย์รถก็จะโล่งหน่อยนึงค่ะ สำหรับสะพานข้างหน้านู้นก็เป็นสะพานสำหรับสัตว์ข้ามนะคะ สิงสาราสัตว์ก็จะอยู่ตามป่าพวกกวางนะคะ พวกกวางพวกกระต่ายพวกหมูป่าต่างๆนะคะ ตามป่าแถวนี้นะคะ สัตว์แต่ละอย่างก็ถือว่าเป็นสัตว์สงวนหมดละค่ะ จับกินไม่ได้นะคะสำหรับทางนี้ค่ะ เป็ดป่านกป่าหมูป่ากวาง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสัตว์สงวนหมดค่ะ ฤดูนี้ก็สดชื่นค่ะวันนี้อากาศคาดว่าจะสูงเกือบ 30 องศาก็ว่าได้นะคะ แต่ช่วงเช้าก็ยังอยู่ 17-18 องศาค่ะ
I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
ก็บอกแฟนอยู่ค่ะ ไม่ต้องเร่งต้องรีบก็ได้เราก็ไปเรื่อยๆแล้วออกจากบ้านเช้าหน่อยนึงนะคะ แกก็ขับรถคนเดียวโตโต้ก็ขับไม่เป็นนะคะ ถ้าเรียนก็เรียนได้อยู่ค่ะ แต่มันก็ยังว่าแหละค่ะใช้เงินใช้อะไรเยอะ ถ้าคนหัวไม่ดีไม่นี่จริง ๆ ใช้เงิน 2-3 แสนบาทเลยทีเดียวกว่าจะเรียนจบกว่าจะได้สอบได้อะไรนะคะ เพราะว่าทางเมืองนอกเมืองนาไม่มียื่นใต้โต๊ะนะคะ ตามระเบียบเป๊ะๆทุกอย่างค่ะ กว่าจะได้ใบขับขี่ทางเมืองนอกเมืองนาทางยุโรปนี่ก็ถือว่า สุดยอดจริงๆ แต่ถ้าคนมีพื้นฐานจากเมืองไทยมาอะไรมาก็ มาตั้งใจเรียนเอานะคะ บางคนหัวดีก็เดือน2 เดือนอาทิตย์2-3 อาทิตย์ ก็ได้นะคะ สำหรับคนเริ่มใหม่มันก็ยังว่าล่ะค่ะ แต่ถ้าได้ใบขับขี่ทางนี้แล้วก็ขับรถไปทำงานเมืองนู้นเมืองนี้เมืองใกล้เมืองไกลได้สบาย หรือว่าใครเป็นอะไรก็ช่วยแฟนช่วยอะไรเปลี่ยนกันขับได้นะคะ อย่างโตโต้เองก็ไปตามนี้แหละค่ะ อาศัยสามีเป็นหลักนะคะทุกคนค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ
Too far, too far. Goodbye.